ความสำเร็จในการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์นะครับ ขึ้นอยู่กับความเป็นไปได้ สี่ อย่าง การเงิน กฎหมาย ตลาด และกายภาพนะครับ เราจะทำโครงการได้ประสบความสำเร็จนั้นเนี่ยครับต้องมีอัตราผลตอบแทนที่เหมาะสม มีความเป็นไปได้ มีความเสี่ยงต่ำ หรือเราสามารถที่จะควบคุมความเสี่ยงต่างๆได้ จึงจะทำให้เราประสบความสำเร็จครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีผลกำไรที่เหมาะสมเนี่ยครับทำไปก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ หลักสูตร อาร์ อี หนึ่งสองหนึ่ง นี้เนี่ยครับเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับว่าวิเคราะห์ทางการเงินนี่ต้องมีปัจจัยในการวิเคราะห์อะไรบ้าง จะคำนวณยังไงบ้าง มีคอมพิวเตอร์มาตั้งเลยเนี่ยครับ เพื่อที่ท่านจะได้สามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างชัดเจน มีตัวอย่าง cash flow ต่างๆ มาให้ท่านได้ศึกษาดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศึกษาความเป็นไปได้ในการทำบ้านจัดสรร อาคารชุด หรืออสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ก็ตาม ถ้าเรามีความรอบรู้และทำเองเป็นอย่างนี้เนี่ยครับ เราสามารถรับประกันตนเองได้นะครับ ว่าโครงการที่เราจะทำทั้งหลายเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน มาเรียนที่นี่นะครับ โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยครับ